เตรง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 
สวัสดีครับ พวกคุณผู้ชม
ตึม ตึมโตะตึมตึม
วันนี้กระผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง
ตึม ตึมโตะตึมตึม
มีลุงคนหนึ่งที่เขาเป็นช่าง
ตึม ตึมโตะตึมตึม
ประวัติเขานั้นมีมากมาย
ตึม ตึมโตะตึมตึม
ก่อนมาเป็นช่างลุงเป็นนักมวย
ตึม ตึมโตะตึมตึม
หมัดหนักซะด้วยลุงโคตรโหด
ตึม ตึมโตะตึมตึม
ลุงไม่กลัวใคร ลุงบอกได้หมด
ตึม ตึมโตะตึมตึม
ช่วงนั้นลุงสดมาหลายไฟ
ตึม ตึมโตะตึมตึม
เขามีนามว่าน้องแต๋วต่อเต่าหลังตุง อายุคุณลุงหกสิบไปปลา
เตรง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 
ย